สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับ ช่องสวนทศกัณฐ์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะคะให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันดูนะคะว่า เราจะมีวิธีการยังไงนะคะเพาะหัวบอนสีของเราให้งอกได้เร็วขึ้นแล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรงนะคะเพื่อน เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะก็คือว่าเวลาบอนสีของเราพักหัวทิ้งใบแบบนี้นะคะก็จะเน่าตายหายหมดเลยนะคะแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะที่ทำให้บอนสีของเรางอก ได้เร็วขึ้นนะคะจะมีหลายวิธีนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ สำหรับ บางท่านนะคะก็คือไม่อยากที่จะเลี้ยงใหม่เนาะก็คือเขาก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะแต่ว่าระยะเวลาในการที่เขาจะงอก เจริญเติบโตแบบนี้นะคะก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ บางกระถางก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนนะคะทุกคนกว่าเขาจะงอกเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ทางสวนทศกัณฐ์ก็มีเทคนิคง่ายๆนะคะในการเพาะหัวบอนสีให้งอกได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรงแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็น ผลของการที่เราใช้เทคนิคใหม่นะคะในการ เพาะหัวบอนสีนะคะลำต้นเขาก็จะแข็งแรงประมาณนี้นะคะนี่ ตรง หลอดใหม่ต้นเล็กเขาก็มีการงอกขึ้นมาแบบนี้นะคะหลอดใหม่ก็แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววิธีการเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเพาะหัวบอนสีนะคะเดี๋ยวเรา ลองมารื้อกระถาง ตัวนี้ดูก่อนนะคะว่า ลักษณะหัวเขาจะเหลือแบบไหนนะคะเนี่ยหลังจากที่เขาพักหัวแล้วนะคะทุกคน อันนี้เขาเพิ่งพักหัวไปนะคะเนี่ยเพิ่งทิ้งใบไปนะ หัวเขาก็ยังลักษณะดีอยู่นะคะเนี่ย ยังไม่มี เน่ายังไม่มีอะไรเลยนะคะเนี่ยเสียหายเดี๋ยวเราลองไปล้างน้ำดูนะคะว่า หัวเขายังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านะคะเนี่ย อันนี้เราก็มาล้างน้ำทำความสะอาดดูนะคะว่าลักษณะหัวเขา ยังเหลือเป็นแบบไหนนะคะเนี่ยมีเน่าไหมนะคะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะคะเนี่ย ตรงไหนที่มีรอยเปื่อย เป็นตรงผนัง ตรงเปลือกเขาที่มีลักษณะที่จะเป็นสีดำๆแล้วก็เปื่อยๆยุ่ยๆนะคะก็ให้เพื่อนๆล้างแล้วก็เด็ดออกได้เลยนะคะเนี่ย แต่หัวนี้ก็คือไม่มีเปื่อยเลยนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งทิ้งใบไปนะคะเนี่ย รากก็ยังมีอยู่นะเนี่ย รากก็ยังมีอยู่แล้วก็เขี้ยวเขาก็ยังมีขึ้นเต็มเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ เพื่อนๆสามารถเด็ดทิ้งได้เลยนะคะเนี่ยไม่ต้องเสียดายเนาะเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ย ถ้าเกิดเขายังมีรากอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับคนไหนที่อยากจะเลี้ยงใหม่นะคะ ปลูกใหม่ก็สามารถปลูกใหม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขายังมีรากอยู่นะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดคนไหนอยากที่จะขยายพันธุ์นะคะก็สามารถตัดหัวผ่าหัวขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ทางสวนทศกัณฐ์เรานะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเพาะหัวบอนสีให้มีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็ใช้เวลาในการงอกที่เร็วขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหัวบอนสีของเราแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆมาแช่น้ำปูนแดงนะคะนี่แช่ไว้สักประมาณ15นาทีนะคะเพื่อนๆนี่ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะก็จะมีสเฟกนัมมอสนะคะ ขนาดไหนก็ได้นะคะเนี่ยใช้จำนวนเท่าไรก็ได้นะคะเนี่ยแล้วก็จะมีแก้วพลาสติก1ใบนี่ค่ะ สำหรับสเฟกนัมมอสนะคะคุณสมบัติพิเศษนั้นก็ นอกจากจะเป็น วัสดุที่มีความโปร่งเบาบางแล้วนะคะเมื่อนำไปแช่น้ำให้ชุ่มนะคะนี่แช่น้ำให้ชุ่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็สามารถอุ้มน้ำได้ดีนะคะแล้วก็มีค่าความเป็นกรดด่าง ที่ไม่สูงมากเกินไปนะคะซึ่งเหมาะกับการอนุบาลต้นไม้ที่รากอาจจะยังไม่แข็งแรงมากนะคะหรือต้องการล่อรากให้เดินได้ดีแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นวัสดุอื่นก็ได้นะคะนอกจากนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการโปะรากอากาศเพื่อล่อรากหรือจะใช้เป็นเสาค้ำสำหรับไม้เลื้อยได้อีกด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็คือเราแช่น้ำไว้แล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือให้เพื่อนๆเอาสเฟกนัมมอสที่เราแช่น้ำไว้นะคะ บีบนะคะบีบลงน้ำให้พอมันหมาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะเนี่ย ใส่ลงไปในแก้วพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะเนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะใส่ประมาณไหนนะคะไม่มีจำกัดนะคะว่าจะต้องมากหรือน้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือจะใส่ประมาณนี้นะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็นำหัวบอนสีนะคะที่เรา แช่น้ำปูนใสนะคะ ผ่านไป15นาทีนะคะก็ให้เพื่อนๆนำหัวบอนสีของเราเนี่ยวางลงไปได้เลยนะคะเนี่ย วางลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาสเฟกนัมมอสนะคะ ใส่ทับลงไปได้เลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกดนะคะแค่เราคุม ให้เขามีความชุ่มชื้นแค่นั้นเองก็พอนะคะเนี่ย เว้นนะคะเว้นให้หัวเขาโผล่มาแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เหลือประมาณลักษณะประมาณแบบนี้นะคะเนี่ย แค่นี้ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอันที่ทางสวนทศกัณฐ์เราใช้ วิธีการแบบนี้นะคะ ได้ผลลักษณะแบบไหนนะคะเนี่ย ต้นนี้เป็น หลวงราชเสน่หานะคะ อันนี้ก็ เพาะไปเมื่อวันที่ 20 มกรานะคะนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะนี่งอก ใบมาใหม่สีแดงสวยสดงดงามมากนะคะนี่หลอดใหม่ก็งอกมาแล้วนะคะนี่เพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยรากเขาออกเยอะมากนะคะเนี่ย เต็มกระถางเลยนะคะเนี่ย แล้วแถมตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นปะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ตรงหน่อใหม่นี่ค่ะเขาเตรียมที่จะแทงออกมาแล้วนะเนี่ย นี่รากเต็มเลยนะเนี่ย รากเยอะมากนะคะทุกคนเนี่ย ซึ่งระยะเวลาในการเพาะนี้นะคะก็ใช้เวลาไม่ถึง20วันนะคะเนี่ย เขาก็จะงอกมาประมาณแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็ รากนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะหัวเขาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลื้อดูเลยนะคะเนี่ย รากเยอะมากนะคะ อันนี้หน่อใหม่ ก็แทงออกมานะคะเนี่ย2หน่อนะ หัวก็สมบูรณ์นะคะไม่มีเน่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะเนี่ย แล้วก็อันนี้ หน่อใหม่ก็แทงออกมานะคะเนี่ย อันนี้เขี้ยวเต็มเลยนะคะเนี่ย รากเยอะไปหมดเลยนะคะเนี่ย รากเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ย ก็จัดว่าโอเคอยู่นะ เราไม่ต้องเสี่ยงกับ การผ่าหัวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมือใหม่คนไหนผ่าไม่ดีนะคะก็ ทำให้ เน่าตายได้นะคะเราก็จะไม่ได้บอนสีที่เราต้องการเนาะ อุตส่าห์จะขยายพันธุ์ก็เลยจะไม่ได้ขยายนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะใช้วิธีการเดียวกันนะคะสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีกัลยานะคะอันนี้ ใช้เวลาประมาณ4วันนะคะเนี่ย ใบใหม่เขาก็แทงออกมาแล้วแบบนี้นะคะแค่ว่า หน่อใหม่หลอดใหม่เขายังไม่แทงออกมานะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราลองรื้อดูนะคะว่าเขาเป็นลักษณะแบบไหนเนาะนี้ชำได้ประมาณ4วันนะคะทุกคนนี่ ใบใหม่เขาก็แทงมาแบบนี้นะคะเนี่ย สำหรับเขี้ยวเขาเนี่ยค่ะนี่ เขี้ยวเขาก็เตรียมที่จะ งอกออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย ซึ่งเห็นผลได้เร็วมากนะทุกคนเนี่ย เราไม่ต้องผ่าหัวนะคะ อันนี้หัวเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ไม่มีเน่าไม่มีเปื่อยเลยนะคะเนี่ย อันนี้ผ่านไป4วันนะคะ หัวก็ไม่มีเน่านะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดสำหรับคนไหนที่ไม่อยากผ่าหัวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะงัดหน่อตรงนี้บริเวณนี้ไปเพาะชำได้อีกนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ